โอเค ก็ได้ได้ดูอัปเดตเกมนี้มานานแล้วก็มีปืนใหม่เข้ามาสามกระบอกนะครับ สามกระบอกเลยนะ เป็นซูเกตจุดสามสามแปดนะครับ แล้วก็ Malmer เจ็ด มม Magnum อัลสัน โมเดลสองสามนะครับใช้กระสุนจุดสามจุด จุดสามศูนย์แปดนะ ก็กระสุนเดียวกับ R Modern Rifle Pack นะ ของซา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 จุดสามศูนย์แปดถ้าจะไม่ผิดนะฮะ ราคาก็น่ารักนะครับ แปดสิบห้าบาท เดี๋ยวคนลดไปกันเลยยิงเจ็ดสิบบาทลดไปสิบห้าบาท ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกัน จะเป็นยังไงนั้นไปดูในคลิปก็ได้เลยนะครับ ทำสิ่งที่คนปกติเขาไม่ทำกัน ก็ให้ตายเถอะเราเมียมันยิงทิ้งไปหมดเลย
หลบไม่ค่อยได้เลย คนแบบจะสอนด้วยจริง
ตายนะ ที่เกมนี้มีแต่ง loadout ได้ที่เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ เราสามารถเป็นปืนประจำแผนที่แล้วก็ สามารถหยิบมายิงได้เลยทันที ผิวแทนว่ะเฮ้ย มูสผิวแทนมาไปตาม ไม่ใช่สาวผิวแทนจะเป็นกองมูสผิวแทน ก็ผมขี้เกียจหากวางมูสในจุดสามสามแปดนะครับผมก็จะมาเลยดูจุดสามศูนย์แปดแทน นะครับ แล้วก็เจ็ดมมในแมปนี้นะครับ อาร์ เจ Avora Station Park นะครับ มาดูประสิทธิภาพของ ตัวจุด นี่คือจุดสามสามแปดนะครับยิงได้สี่นะ ไอ้จุดสามศูนย์แปดจุดสามศูนย์แปดนะครับ โอเคดูประสิทธิภาพการทำลายล้างของมันดีกว่า Very hard กับ Mystical ผมไม่สามารถทำให้มันเดินมาได้ ระยะเท่าไหร่ สองร้อยเมตร ร้อยแปดสิบเมันเดินไปแล้ว ตอนนี้ผมจะเล็งตัว Mystical นะครับ โอเค นัดแรกตัด set zero ไปสามร้อยมันน่าจะสูงเกินไป อ่า ไม่ตายนะครับ set zero สูงไป ดูนะ very hard นะฮะ สองจุดแปด ลูกเดียวกับอ่า ตัว Modern Pack เลยนะฮะ ระยะประมาณสองร้อยกว่าเมตร ก็กดต่ำๆแล้วก็ยิง อือฮึ โอเคเดี๋ยวเก็บ ตัวนี้เก็บค่อนข้างง่ายแบบนี้ ชอบ reload แบบนี้เลย นี่เสียงปืนมันจะเป็นอย่างนี้ ตาย นี่คือตายนะโอเค โอ้ยเสียงเพราะแล้วผมชอบ reload อย่างนี้ด้วย ดีดีดีผมชอบกระบอกนี้เลยกระบอกนี้ผมให้เลย น่าจะเป็นกระบอกประจำใหม่ของผมนะครับจุดสามศูนย์แปดกระบอกใหม่ แพ็คใหม่เลย ของที่ผมใช้ผมใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะคุมแรงดีด มันจะไม่ไปตามแรงดีดปืนมากเพราะยิ่งซูมเยอะมันยิ่งไปตามแรงปิดดีดปืนเยอะๆขึ้น เท่าที่ผมคิดนะ โอเค เดี๋ยวโคตรเพราะเลย วิ่งจูแบบ โอ้ มา ไม่ชอบอะชอบกระบอกอย่างนี้มากเลย เดี๋ยวเนี่ยผมจะได้ปืนอย่างนี้นานแล้ว โอเคสอง น่าตายอยู่ตัว มีโอกาสยิงแค่สามนัดนะครับข้อเสียนะ แต่ข้อดีก็คือดีกว่าเจ็ดมมเรื่องดั้งเดิมที่มันยิงได้แค่นัดเดียวแล้วก็ สบาย นะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ วาง ส่วนมากมันจะหยุดแค่ปอกแล้วก็หยุดนิ่งเลย แต่เจาะปอดได้ก็ถือว่าแสบสวงเลย ออกไปเลย อืมเข้าคอตายพวกนี้ ต้นไม้ เต็งเลย ยิงต้นไม้ อืม แตกเลย <laughs> จุดกินน้ำแตกไปแล้ว บ๊ายบาย ดีแล้วผมไม่ชอบจุดไกลๆตรงนั้นนะ ข้าง แจ้งเมืองออกไปนอนแล้ว หลับวันนี้ แล้วไปยิงมุดโชยด้วย ขอเล่นเยอะนะขอตายไปสามตัวมั้ง เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ โอ้ย โดนเข่าเหรอ นี่ไม่ไหวแล้ว สำหรับคลิปรีวิววันนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะก็ ได้ได้ของจุดสามสามแปดเยอะเดี๋ยวผมไปอัดมาอีกทีนึงนะครับสำหรับจุดสามสามแปด ตุรกีนะ แต่วันนี้ก็เจอกันครับ